สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอิงเช่นเคยนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตวิธีการทำแกงเขียวหวาน แต่วันนี้นะคะจะเป็นแกงเขียวหวานเมนูพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไมโครเวฟในการทำค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมแกงเขียวหวานหมู มะเขือเปราะ กะทิ หมูหั่นชิ้นพอดีคำ น้ำพริกแกงเขียวหวาน พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ ใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใบมะกรูด มะเขือพวง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกของเมนูแกงเขียวหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะเขือเปราะกันก่อนนะคะ มะเขือเปราะเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นสี่ส่วนนะคะ เพื่อความสะดวกในการรับประทาน สำหรับวิธีการเลือกซื้อมะเขือเปราะนะคะ ก็ เราจะเลือกมะเขือที่ มีก้านยาวๆอะค่ะ เพราะว่ามะเขือที่ก้านยาวเนี่ยจะเป็นมะเขืออ่อน เวลากินมันจะแบบไม่แข็ง เนื้อจะไม่แข็ง ถ้าลูกไหนที่ใหญ่มากเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งครึ่งอีกนะคะ เป็น แบ่งจากสี่อีกได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมะเขือนะคะ ไปแช่น้ำผสมน้ำเกลือนะคะ เพราะว่าการที่เราแช่มะเขือในน้ำที่มีน้ำเกลือนะคะ มันจะทำให้สีของมะเขือเนี่ยไม่คล้ำนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เลยเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องแช่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ใช้เนี่ย เราควรที่จะแช่นะคะ เพื่อความสวยงามของสีมะเขือค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกะทินะคะเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เราจะใช้ไฟแรงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีหรือว่ารอให้กะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นกะทินะคะที่เรานำออกมาจากไมโครเวฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำพริกแกงเขียวหวานนะคะ มาใส่ ลงในกะทินะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้พริกแกงเขียวหวานนะคะ เข้ากันกับกะทิ ค่ะ เมื่อเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกลับเข้าไมโครเวฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที จะใช้ไฟแรงนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ และนี่นะคะ อิงก็นำออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่หมูกันก่อนนะคะ หมูเราก็จะหั่นเป็นชิ้นไม่หนามากนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ไมโครเวฟในการปรุงอาหารเนี่ย คือเราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เท่ากับการที่เราใช้เตาแก๊สนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการปรุงอาหารนะคะ เราจึงหั่นหมูให้มีชิ้นบางค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่มะเขือเปราะนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเปราะที่เราแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟกันอีกนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ เพื่อรอให้หมูสุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแกงเขียวหวานของเรา เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงเขียวหวานหมูจากไมโครเวฟของเรา เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าทำไม่ยากเลย ท่านผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้อิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ